Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Welcome you to บ้าน Nadeekhaisawangwittaya School.
ร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใย มุทิตาบูชาครู แด่คุณครูดารา เรืองแสง ประวัติส่วนตัว นางดาราเรืองแสง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรพ่อเครื่อง แม่ใส วงเครือสอน มีพี่น้องร่วมกัน สิบ คน นางดาราเรืองแสง สมรสกับนายธวัชชัยเรืองแสง มีบุตรสองคน ได้แก่ หนึ่ง นายเอกรัตน์เรืองแสง รับราชการที่โรงพยาบาลสุวรรณคูหา สอง นางสาวพัชราเรืองแสง รับราชการครูที่โรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จบประถมศึกษาตอนต้น ป สี่ โรงเรียนบ้านห้วยลึก อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จบประถมศึกษาตอนปลาย ป เจ็ด โรงเรียนโนนสังวิทยาคาร อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม โรงเรียนศรีหนองบัววิทยา อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ปกส จากวิทยาลัยครูอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูง ปกส ชั้นสูง จากวิทยาลัยครูอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จบหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษา เอกสังคมศึกษา ปริญญาตรี จากสถาบันราชภัฏอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จบหลักสูตรการศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต ปริญญาโท สาขาวิชาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บรรจุครูสอง โรงเรียนบ้านโศกกาบนาตะไก้ สปอเซกา อำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายรับราชการอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านซ่อมกอก สปอเซกา อำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบ ย้ายรับราชการอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา สปอสุวรรณคูหา สปจหนองบัวลำพู จนถึงปัจจุบัน รับราชการครูวิทยาฐานะครู ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง
อยากจะขอฝากในการทำงานราชการครูนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ถ้าคนเรามีความรับผิดชอบแล้ว งานอะไรต่างๆก็จะดำเนินการไปได้สำเร็จทุกอย่างค่ะ
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่สี่ ชื่อจตุรถาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นที่สาม ชื่อตริตาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่สาม ชื่อตริตาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นที่สอง ชื่อทวิติยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่สอง ชื่อทวิติยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา
เป็นความภาคภูมิใจในชีวิตในการรับราชการก็คือการได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจ ซึ่งก็จะนำไปสู่รางวัลต่างๆนะคะ
รางวัลที่ภาคภูมิใจ ครูสอนดีจังหวัดหนองบัวลำพู ครูผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำพู โล่สมเด็จพระญาณสังวร บุคคลผู้ทำความดี โครงการเมืองไทยเมืองคนดี กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุคุณธรรม จากท่านพงเทพ เทพกาญจนา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสพทโล่รางวัลผู้ประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดหนองบัวลำพู เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ครูผู้สอนดีเด่น Teacher Awards สาขาประถมวัย ครูผู้มีผลงานการพัฒนารูปแบบการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับปฐมวัยระดับชาติ กิจกรรมเคลื่อนไหวตารางเก้าช่อง ประกอบรำเซิงอีสาน โล่รางวัลครูดีในดวงใจจากท่านชินวรบุญเกียรติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสพท เครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสภาสดุดี จากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี
การได้รับรางวัลต่างๆ ซึ่งแม่ครูดาราเรืองแสงได้รับรางวัลสูงสุดก็คือรางวัลครุสดุดี ในการที่เรามีความรับผิดชอบ ก็เป็นความภาคภูมิใจในชีวิตราชการตลอด สามสิบแปด ปีที่รับราชการมาค่ะ
คำอวยพร ร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใย มุทิตาบูชาครู แด่คุณครูดารา เรืองแสง
ไม่เคยตั้งใจสักนิด ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราใกล้กัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองฉันยากเหลือเกิน ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ หากคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ หากคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง คิดถึง คิดถึงเธอ